แต่มาบัดนี้ไม่มีแล้วคำเยินยอ ลงมาพอละผัวเขาว่าอ่อยลงมาพอผัวเขาว่าอ่อยพ่อปะเต้าจำหน่อยไว้รุ่นหุ่นงามบ่อัดภาพเรือยังเตือนตองแน่บ่มองขันใดเขาหมดละเป็นไว้รุ่น คำพูดพ่อคุณวันเสียงเร่งใจให้ปวดอารมณ์ก็ชวนพาใจเราลุ่มหลง ดูมีเสน่ห์จนเราภาวะพองกลายเป็นลุ่มหลงจากวันนั้นที่ได้เจอว่ารู้ดีชั่วเสียตัวให้ผัวชาวบ้านคนถูกประจานทรมานเสมอ นึกจะทอดตัวมาไกลไม่ให้เจอเจอยังคิดเสมอคิดพอ คอยกอดผัวเพลิน เดินมีแล้วยังมีแววคือต่อเดินมีแล้วยังมีแววคือต่อใจหอนอหัวใจอีนอมันเป็นละแพงยังไง ฟ้าเอ๋ยทำไมทำไมให้เป็นเช่นนี้มีเรื่องทั้งที่ทำไมให้มีมนทินเป็นสาวเป็นแสบมีค่าแค่ร้อยผัวเขากินผู้บ่าวมีแต่แผ่นดินเป็นอย่างนั้นบ่มาเกี่ยวพัน หรือเป็นน้ำสิเท่านั้นหรือเป็นน้ำสิเท่านั้นสวรรค์มาปัดมาแต่งหรือแผนมาคุยกันแกล้งเสียแสงให้เบาเมืองอยู่หัวพลมามันมาใหม่ไผ่เอกก็ได้ละทั้งใจทั้งยันเป็นเว้นเป็นกรรมแค่นอนี่เป็นเว้นเป็นกรรมแค่นอ นี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องสมายนะคะ แล้วแต่หลับ เห็นใจฉันบ้างว่างไหม สักวันขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหมแวะมาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจอย่าตัดแค่อย่าเอกไรแล้วแล้วไม่กลับมา ลงหน้าตาหรือพันยา กักตัวพอโดนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ยังดี ขอบคุณรางวัลน้ำใจอีกด้วยนะคะ เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยใจน้องไว้จักมาได้สิวังทางไอแวนมายังพอหน้าผัวเปิดเป็นผู้เคยต้องมาดูถูกเกี่ยวถูกแรงเศร้า รักผัวเขาแสนเศร้า สวงใจจะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยของกินเหมือนแมวสิ้นวี่แววปลาย่างไม่มาทางอื่นคืนยืนและฉันนอนโศกเศร้าป่านนี้เขาก็กอดเมียกอดลูกรู้ดีว่าเราทำไม ถูกแต่ความบันบุกนั้นมันยัง ฟังใจ มาบ่อยดีใจน้ำแน่มาบ่อยละดีใจน้ำแน่ไก่มาแว่บ่ได้นำได้เอิญในเมื่อหน้าในเด็กน้องหูนี่ยังยังมาได้ตายังบ่ไม่เสียลายจะหลังมองกันแล้วบางวันว่างนั้นมีบ้างไหมพี่ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไรเธอเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหมรักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกันความสัมพันธ์และฉันยอมรวมตัวใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเป็นเมียน้อยโอ้ยโอ้ย หัวจะงอนยามนอนว่าเวหัวจะงอนยามนอนว่าเวถูกไหลเวรอเวลามันบางที่นี่บางบ่อนอได้แต่รอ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 ได้แต่รอ รอแล้วรอ นอนรอ หัวเขา มันแสน กลัว ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ บัดนี้ ขอจงฟังเอาถอนฟังก่อนน้องสิว่า หากกันมาที่ได้ได้นอนให้ใส่แต่หมอน อ่อนซ่อนเดโตคอยคนคอยบ่มีคู่คอยหาสู่ทางบ้านบ้านนี้อายุใส อายุใส โอ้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  คิดขึ้นมายังพาใจเศร้าเราแค่นังในใจบ่มีไผสวยสู้น้องหลังสองไอ้บางใจตั้งต่อ อายมาหลอกลอ บ่ให้ว่าคิดนะ คนน้องนี่บ่คำกำไปหักนะ เลยมาจากปล่อยวางลืมจอย สร้างว่าสอยไว้หน้าสายตาอายบ่ลา แสนที่ปั๊มไม่อยู่สู้เพิ่น กะบ่เถิงกะบ่เถิง โอ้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  ลมพัดต้องไปตัวกลางยาวยืนหอดบ้าวเราไปอยู่ทางไกลหนาวที่ใจเราไม่ยังบ่อยู่กินพอสู่นอนให้ใจหมอนแสนอาวันคิดถึงข้าวกี่ครั้งมีอายเบาโน่วันต้นในดวงใจสะทือนบานคิดถึงวันละเที่ยวเคยไล่เหมือนจะตายไหลเที่ยไหมจัด
มันกะสันนั้นยังบ่อยู่ นอนหนาวอยู่อ่างว่างอยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียว ยามเดินไงใส่ลมพัดเบามันเป่าตื่นละใครหนาวเย็นมาเลี้ยวเห็นต้นตาลต้นใหญ่มาสุกไข่กำลังสุกเหลืองเหลียวบังฟังในหน้าก็แห้งยังแสดงแสงจันใส่ทองเหมือนไอ้น้องเคยได้เกี่ยวบอยหมุนน้องน้อยหลังคอยหัวสาวาสนาสัมพ่อเพียงนี้บ่ไม่ได้สมใจรังว่า หักกันมาว่าสิได้ไกลแล้วว่าห่างกัน จังว่าว่าเท่านั้นลาก่อนเด้อแฟน เสียงลำแคนลาลงเพียงนี้ สุขีมันพันดีอย่าได้ลา สาวหมอลำลาเด้อพี่น้องมาลุงป้าผู้สุคน ผู้สุคนโอ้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  โอ้
พวกฉันเองคือสาวสนมกรมพลังน้ำในพวกฉันมาเคยได้ตักอาบจากเถื่อแต่นี่แต่ไม่เสียสวยเพ่งง่ายแล้วจะไปใส่ผู้ชายน่ะไปตักน้ำก่อนนะ ผู้ชาย
มาเพื่อน
ผู้ชายคะ มายืนเห็นค่อยเสียงอย่างนี้เดี๋ยวนี้แต่ไม่เสียสวยพอแห้งแล้วเอาผู้เอาแช่ไปตักน้ำให้ผู้ชายอาบก่อนเร็วๆผู้ชายอาบน้ำแต่นี่ปุ๋ยที่จังแห้งเหรอนี่เลยมีเอาบอกจะไหนบ้างคือเหมือนคนที่
เมียบ่อันนี้
ร้อน
เออจ้า
ไปคุยกับผัวหล่อนดูสิฉันบอกแล้วผัวหล่อนเขามาพูดกับฉันเลยแม่แต่จะข้ามเดียวเขาก็มาลันบ้านจ่าออกมาพูดกับฉันเลยนะไปคุยกับผัวหล่อนดูสิ
ทางก่อนเดี๋ยว ยังบ่มา อันนี้บ่แมน
ตัวเอิญมันก็ถือหรือเปล่าเสียว
หูท่าลิปสติก
ต้องให้หูหนวกยักเทียนี่แหละ เท้า เท้า ไปตักน้ำไม่เมียอาบแต่เมียมันไม่ได้อาบน้ำแต่จะเศร้าๆคุณเท้า
คือเว่าม่วนแต่ว่าเสียงเท่าๆนี่คือเมียเฮาเองเพื่อน
เท้า เท้าเมียมันไม่ได้อาบน้ำ
ว่าเถ่าปานใด
เท้าเมียมันไม่ได้อาบน้ำแต่จะเศร้าๆคุณนี่เท้า
เว้าม่วนปานนี้
ไป ไปตักน้ำ
สงสัยผัวเขาจะหูหนวกอีกด้วยนะ
เอาบอกบอกนี่คือหูหนวกแต่น้องบาดนี้เนาะ
เลี้ยงมากกับมือ บ่แมนเลี้ยงมากับตีน
เท้า อ้าว
เอาดีเมีย
กูเริ่มที่ศูนย์แล้วนะเท้า
สิมาเถ่าเถ่าแม่มันยังซอกกูเอาไปเลือดดัง
เอาเลยเอาเลยเท้าเอาเลย
ย่อย เดี๋ยวเจอแค่กูใส่การโค
เท้า ปักเท้า
ครับ
กูเอ้ยมึงสิบเจ็ดเกลือผลมาขายนี่สร้างแม่งไม่อยากโยม
ใส่ว่าบ่ย่านเมีย
คุยกับเพื่อนอยู่
ค่อยๆ
คุยกับเพื่อน
กูอยู่ด้วย
เพื่อนก็ชอบเพื่อนหมาหมานี่
เอา
ค่อยเล่าค่อยจา
ที่แต่ ตาเหล่าแต่ละมือตะเล่นบนสางอยากสางนั่นยัก
กับมันมวนเนาะ
บอกกันมัน
ไก่ยุกซุกกูสิ กันหายหลัง หันในแม่เนาะกายยุสุกูสิจับแม่มาต้มเหมือนอยู่สุก ถือเอาดิคู่นี่มึงจับไหม
เอามาอย่างครับ
เอาไปตักน้ำตัว
โลกโตกระโดด
มึงจะเอาไปยังขนาดถือ
ตั้ง ตั้งหน้าให้ยังครับ
มันได้คู่เลยหมุนคูจูเลย
ตั้งหน้าผากมึง ไม่
เราหยอกซื้อดอก
เฮ้ย นะ
เพื่อนสองน้ำสี่มึงจับปะ
ว่ามันสิเตะ
ตื่นตาเศร้าหนึ่งเขาจะยิบยิบเสียเมียใส่ข้าวน้ำซ้ำปลาเฮ็ดละไปหนึ่งละไปเยียบเงี้ยเยียบซ่ากูบอกกูสั่งเฮ็ดละไปทำละไป
หมูคูจูอยู่
นั่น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 
บอกให้ใส่ฟังบ่เดี๋ยวนี้แหม่
ปอมือกูสิใส่กกหัวเองสันดาน
บอก
พอรู้เรื่องรู้แล้ว คันกูว่าปล่อยคันกูว่าจมคันกูว่าว่ามึงปอนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างใจอย่างไงเนาะฮะ
หาหมองดี
ครับ
ตัวไปตัวไปดี
ไอ้
โอ้มันโต
เดี๋ยวหมอเขียน
เออ
นี่หัวโตยเสียงหัว
เอ้า จะได้หัวโต
นางลงเดี๋ยวนี้
เอามันเดียวกัน
ครับมันปวดขาครับ
โอ้ย
เอาหัวเฮาอยู่ใส่ปัญญาเอ้า เออ เสียออกมาดีๆบ่ เสียออกมาดีๆบ่ฮะ
เดี๋ยวมันมาแล้วเจ้า
มาแม่มาแม่ ลูกไม่ยังนี่เตะพาไปนี่ได้หัวไปกระด้างแล้วมึงตีเบิดได้เหมือนนี่มึงออกมาดิโอ้ยนี่เนาะ มานี่มานี่มานี่โอ้ ปวดปวดเลยเนาะนั่งลง
เฮ้ยไปเมื่อไหร่
เฮ้ย กูบอกยังเรือแล้วย่าเฮ็ดผมตรงนี้มันงานของกู หามาดิโอ้ย
โอ้ยเนาะ
หามาเลย
เอาจังไหนล่ะเจ้า
ปวดพวก ตินนะสักไปฮะ
รีไว้รีไว้
จะรีบ
กูบอกว่าจังไหนเห็นเมียเห็นจังไหนแล้วก็เอาลงไป เออมันหนูจักคว่ำแน่แม่เนาะไป
หาอย่างเนี่ยวะ
ตักน้ำมาเนี่ยเอาเมื่อนี้กูยังควันให้เอา
กูบลดีโอ้
อารมณ์บ่ดีเด้อมื่อนี้เด้อ โอ้ยนี่ละล่ะ บางเรื่องไปใส่นี่
นี่ จ้า
ผัว
จ้าเอ
บ้าผัว
ครับ
สั่งไหนมึงมาเดี๋ยวนู้น
เอ้ย
แม่ไม่อย่างนั้นนะ
อุ้ย
โอ้ยไปตักน้ำยังมาเศร้าสั่งไหนยังอยู่
คือแห้งไรแท้เนาะ บ่บ่มีคู่ครับ
นี่กับผู้นี่กับผู้ไปทางนั่งกวางตัวนี้
ขอตายนะ
ต้องการงานบ่สั่งของกับของแต่ผู้ซัวซัวหมูหมาหมา
เอา
หาคนแตกตะเหล่าบดมือบดเป็นไปตั้งหน้าไปกวาง
เป็นที่ไหนล่ะ
อาจารย์บาทอยู่
หลอน
หัวนี่
หัวหลอนใส่ได้บ่หลอน
อีห่ามึงเอ้ย
บ่ได้
เอาขึ้นใส่แค่ใส่แค่เจ เป็นที่ไหนเธอ
เออ
มันจะได้อาบน้ำนะแจ๊
เขาว่ามันบ่แม่นล่ะล่ะเชียว
ว่าได้อาบดอก
เอามานี่ดู
ใส่ยากยากประกอบเดี๋ยวสิ
ได้คู่
ถ้าใส่หน้า
ป๋าแม่มันอยู่
ตัวตัวเป็นอย่างคืออย่างเงียบ
เอามันให้ยังหัวเลย
อ้าว
รอเนาะ
ไว้รอซื่อๆเดี๋ยวมันเนาะ
กับโตนะพาเขาเฮ็ดนั่นน่ะ
เขาก็เอาคนรอต้องไปเอาทีไร
เอากูจูอยู่
เอาหัวเอาคนดูคนมัน
ที่เขาเห็นนี่คือตัวอย่างที่ว่าดีเนี่ยเพื่อน
เอาคนรอตัวอย่างที่บ่ดี
เขาคนรอ
เออ
แล้วตัวอย่างที่ดีน่ะเป็นจังได
หัวเข้านี่พอรอจะมาถึงมัน
บอก
เออ
ก็ย้อนตัวอิ่มหมีพี่มันตก
ตัว ถือคู่ไป
ทางอ้วนหรือทางตุย
เดี๋ยวเขาเห็นตัวอย่างที่ดีเบิ่ง
เขาเอาหัวเขาเอาคนดูคนจัด
พ่อบ้านใจกล้า
เห็นอยู่มันหวดขามันหนีบขาให้โตมันเหยียบแอวให้โต
เออ
พวกโตเบิ่งไว้ดีหลอดเพื่อน
อย่าตัวเอาความ น่ะผัวตัวใส่เมื่อไหร่นี่น่ะ
เฮ้ย
ใส่ซื่อๆข้างไหน
เนี่ย มาไงเบิ่งไงไง
ข้างไปมันจะเห็นหยัง
เอาจัก
ภาษาบอกภาษาหน้าซื่อๆมันก็ยาก
ยืนขาเบิ้งอยู่ไหม
เบิ่งไก่มานั่น
เออจีข้านที่จะได้
เป็นยังไง
ผัวไม่ได้มีป่าโดดเด้อ
หามันลุ่มเข้ามันจะมายังไง
ค่ะ
ผัวเลยค่ะ
ค่ะ
ไป
ป่าเลยค่ะผัว
เอา
จังไหน
รอนป่าโดดเด้อผัวใส่ยาก
ดูแล้วก็จำแล้วก็นำไปใช้นะ
ขาเบิ้งตั้งโดนเร็ว
เฮ้ย
โตห้องเสียให้อย่างเชียว
เอาไปเลยห้องใส่ตัวผัวตัวเป็นเมียห้องใส่เมีย
ผู้โตนะห้องเสียห้องเจ้า เนี่ย
กูนี่แหละเป็นคนห่องใส่มึงอีเถ่า
ร้อน
อีเถ่าเลยดิ
ผัวหล่อนจะไหนจะเออหนีเถ่าเจ้าสันเพื่อ
ใต้พื้นฟ้านี่กูไม่อยากไปทั้งสี่เพื่อน
แต่ว่าบ่จริงเลยเด้
ไปอยู่นำกันมาเออจังจังสี่ที
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงมาจะไหนกับมึงหันนี่ฮะ
มันตกใจมันตกใจมันบอกเคย
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
มึงบ่ได้ยินตีกูว่าซุ่มอีเถ่าวะ อีเถ่าวะ
เขาอีนี้
เพื่อน
ตามแมนเบิร์
พ่อขาดขาดพ่อเกียรติมันเลยเริ่มมาปะนี่
มึงกล้าที่จะได้เนื้อมาดากูตอนนาเพื่อนสุดที่รักละกันพี่น้องมึงไม่อยากกูจะได้ดิเหรอ
ตาย
พี่น้องบักหลาย
เอาเพราะมันเรื่องอะไรกูขึ้นแล้วประมาณนี้
น้องกูศูนย์ เฮ็ดขายหน้าขายตากู
บอกบอกมึงคือไปไหนมาจากไหน
คือแล้วคือแล้ว สุดยอด
เจ้ามาต้องมาเบาบางหอยเน่ามันมีหัว
ของไม่สอน
ซ่าอย่างหัวมันอีป๋าคนนี้ก็ยังไง
เอาไปเลย
รถที่ตายนะพวกเบาซ่าแต่เงินผู้เขาเงินเจ้าของบ่มีบัง เปียกบ่งานการบ่สร้างมีแต่ใส่เงินดาเมีย
หาเลยซื่อนี่
กูนี่อดคักแล้วให้อดขี้คงเฮง สันดานย่างดีบ่ให้ใจใจเมียเรื่องเสียเอาไปปล่อยป่า
เฮ้ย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  มึงยังไม่เห็นเลือดนะเรียกกูขึ้นนะ สู้มันมานำแม่มันหอดเพียง
มึงใจแปลกไหม ไปสิคอยหูเขาน้ำให้มึงกินซีนตอนใหญ่
เนี่ยตัวก็เก่งนี่เชียว
มันอยากเจอของแท้มันอยากเจอของแท้
ปักเขา
ลังแวนถูกฟาด
ซ่า
มึงเขาครับโอยไว้แล้ว
เป็นจะไหนไอ้ที่ใส่ขวัญ
อ่า
เออ
อ่า
เป็นจะไหนล่ะจะได้ร้อย
เลือดนักเล่นกูขึ้นมันบอกว่าไผนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ของ
ผู้ชายคุณบางอาจมากนะมาทำอะไรเพื่อนของฉันเพื่อนของฉันเขามาทำอะไรเนี่ยคุณคุณจะได้มาทำอะไรเขาแบบนี้เขาแชร์บอกคุณไปต่างน้ำต่างไรให้อาบ
ตาย
แม่นพวก
คุณเป็นคนที่คนใส่อะไรเป็นคนเกเรคนทะเลคนบ่รักโอ้
ใส่ เพราะว่ากูใส่
ฟาดหัวมันโดดเซียว
ว่าแม่มึงอย่างนี้ท่าน จงแม่มึงอย่างนี้
โอ้ย
มาจอยเข้าในเรียน
ขอต้มซื้อ จะมาไกลข่อยพยานเจ้า
เอา อีเถ่า
เออจ๋า
มึงมาอย่างกับเมื่อกี้เนี่ยฮะ เงื่อนสามนามสี่กูต้องเป็นคนเฮ็ดว่าสันติ หลังจากนี้นี่นะ หากมึงบ่เฮ็ดตามคำสั่งของกูหากมึงบ่เฮ็ดคือนั่งมีแต่ตันสดดินเข้าปากมึงแน่นอน
อาจารย์เพื่อนฉันเลย
ยักษ์จีนยักษ์
โอ้ ฉันเตือนคุณเตือนหนึ่งสองเตือนแหละคุณก็มาฟังฉันเมียนบอก
จัดการไม่ได้เพื่อน
เพื่อนของฉันเขามาท่านได้ทำไรคุณเลยคุณมันจะลงไม่ลงมือกับเขากาสิเต
แม่บอกว่า ลงไม่ลง
เขาซักบอกเขา
จ่าสิตีเขา
ป้า
มึงว่าจะสั่นเหรอเพื่อน
ผู้ชายแบบนี้
จับมาเลยจับมาเลยส่งให้
เอาทำก็ได้นะ
ตายไงพวกมึงแลนหนีโควิดแท้ มึงมาอย่างกับเมื่อกี้เนี่ย
สบายตรงนี้น้ำได้ก็เป็นไปเยอะแล้วนะฮะทำให้อ่าน อย่าแล้ว
มึงมาอย่างกูเมื่อกี้เนี่ย มึงมาอย่างเมื่อกี้เนี่ยมึงออกมา
เดี๋ยว
มึงเสียวดีพวก เออ
เพี้ยนเพี้ยนเขามาสามคนมึงผู้เดียวนึงนี่
อีห่า เฮ้ย คำสั่งคำบอกของกูนะ หากมึงมาเห็นตามคำสั่งของกูมึงสิเจอดีเข้าใจบ่ ล้างแรงกูจังงูนี่ มาเพื่อน
จะไหนจะเป็นยังสี่เจ๊ เป็นจะไหนเจ๊ใส่กว่าใส่บ่
เอา เอา เพี้ยน ชิมูแบงออก เอ้ยไม่ ตีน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 นะ
ฮะ เจ๊ใส่กว่าใส่บ่หลอน
ตาแตกบ่เพื่อน
บ่
ปากแตกอยู่บ่
บ่
น้ำผากแตกบ่
บ่
บ่
ให้เขาถามตัวนี้
ถามเลย
บ่อยู่นี่ตัวย่านผัวติ
โอ้ยไหนว่าเนาะ ผู้ใดสิมาย่านหัวจักเทีย
เอา
นอกแม่
บ่ย่านผัวจะเลยจะปล่อยเขามาคมเหงจากขวางคาแจ
เขาทำทาเห็ดซื้อ
ไม่เห็นคือแต่ที่นี่เมีย
คือบ่เพื่อน
คือแล้วเนาะ ตัวผัวมันเขาปรึกษาเขานี่
จังแต่น้องเห็นมามันรอเขาก็เอาโลดผู้ใดก็มาคนรอเบิดล่ะ
การ การเอาผัวที่เขาสิบอกเด้อมันบ่จำเป็นรอบ่รอนั่นแปลแต่อยู่นั่นกันดูมันนั่นเอาโลกความรอนี่มันกินบ่ได้เมื่อนี้คืนนี้นั่นแก้วต้องสิร่วงออกมาปากนี่เขาสิบอกให้
ห่วย มาจังสัน
เอาผัวเอาคนดูคนมันหนึ่งเขาก็ไฟใส่ให้ใส่หน้าตัว
สี่
เออ
เพี้ยน
เออ
เดี๋ยวนึงคือตัวปั้น เอาเห็ดมาตื่นตะเศร้า ดึงเข่าใส่ติด
เออ
เออ เฮ็ดก็ยืนนั่งกิน
จ้า
ตักน้ำใส่อูใส่แองแมน
อืม ป้า ตอนนี้มีผัวตัวแหกส่วนเบิดส่วนคือแล้ว
เขาเฮ็ดเอาเองผู้เดียวเบิดเลย
จ้าตายเจ้า
ป้าน่ะนะ
เฮ้ย ลุกไปเลย
ไปแล้วมันสิค่อยๆลุกของมันเองนะแม่เนาะ
เพื่อน มันเป็นน้ำอีหามีตาตาผู้เดียวอีหานี่ผัวตัวค่อยย่องค่อยสองตัวบ่ย่องบ่สองจ้าเสียนี่ถ้าไปย่องเนี่ยพระเยซูสุนั่นเหยียบข้อมันเลยเข้ามา
แม่แล้ว แม่นหรอเพื่อนพังสุดาเหลือใจให้หัวจังแมนบดีทั้งตบตีและขาสังหารกล้าเห็ดลงปวงใจต้องลงแล้วสิน้ำหาไปเบิงยาเห็นหน้าแท้ๆมันงามได้สังได้ยีไปตาตายแม่เสี่ยวหมอ
ยากมันผู้เดียวแม่นบ่
ค่ะ
โอ้ อีเมตาตา
ค่ะ
ปัดโอ้ มื้อนี้เฮานำเหยียบมัน
เมียน
ลิษยาพระองค์กุมสุ่มในใจบานไฟแลน เจ๊หัวใจเดือดแสนหัวบอกเคยแลนส่วนมีแต่ให้นายสั่ง
เพื่อนเลย
ไอ้หนัง
ภาษาผัวนี่ตีมาอยู่น้ำเฮาคนไม่เห็นแต่แต่เฮาใหญ่มากจังผัวกันเหมอันไหนแต่พี่จะผัวออกหน้าออกหน้าขันบ่ดีป่าเมียมันโลก
แก เขาก็ว่าจังสันละผู้บ่าวขอนแก่นมันจังอื่นเด้
มิตรผู้หลานทางดังครบ
ย่างไปหัวใจอายไปหัวนั่นให้บ้านซาบ่มีดี
อุ้ยน่าสงสารจริงๆนะ
ความจากไรเอาไป แต่ใจฉันผู้เดียวแล้ว
นี่มาสร้างว่า
บอกว่าแล้วกูขันแก้วอยากเห็นหน้าอีกคนไทย ว่าแล้วเฮามาไปชำระความอังแคน ให้มันห่างดอกห่างเมืองเออเออเฮ้ยนี่นะ ไปเฮาไปแล้วเพื่อน
ไป เขาป้านั่นเขาจะบอกว่าจะไปตลาดอยู่เขาจะไปรับโอ้กันแล้ว
อุ้ยผมผมว่าคือเป็นมามาแต่เย็นโอ้โห เดี๋ยวจะเอาได้ป่ะ ไปพี่น้องลูกนะลูกนะ สวรรค์บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ ที่ทำลงไปเพราะใจมันปรารถนา รู้ก็รู้อยู่ว่าเขานั้นมีพัญญา แต่ใจเรานะไม่เคยจะลืมสักที หรือว่าชาตินี้เกิดมาเป็นแค่สำรองได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองตั้งแต่พวกเขา โอ้น้องสวรรค์ยามใดสิได้เป็นของเรา แอบมักผัวเขานอนร้องไห้ทุกวันเออทีมงานแบกระเบิดอยู่ทางไหนเนาะ หัวเขานั่นละมาเราใจเอานี่เอ้าหัวเขานั่นละมาเราใจเอานี่เกิดมาโน ละได้สามีไปหายืนใส ไอ้จังได้ละมาพบมาเจอย่ำบ่เปลือละคอยเจอกับน้องมันผิดองละผิดคิ้วตามมันสั่งมาหวังในไอ้แต่ขอได้แค่ มอง เกิดมาชาตินี้รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรม ผิดศีลธรรม แต่จะทำไงได้